สวัสดีครับผม มาครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแบ่งปันสูตรหมักหมูกระทะครับผม เอาไว้กินปาร์ตี้ปีใหม่เฮานี่เมนูยอดฮิตปีใหม่เลยนะครับผม อ่า นี่หมูนะครับผมใส่หนึ่งกิโลครึ่งนะครับมือนี้ อ่าเฮามาหั่นเลยครับ ก็จะมีสามชั้นมีตับมีหลายอย่างนะครับผม แต่ว่าเขาจะมาหมักหมูก่อนนะครับ นี่หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ครับผม อ่า เครื่องก็จะมีน้ำตาลซีอิ๊วขาว อ่าผงปรุงรสนะครับ แล้วก็งาขาวไข่ไก่แล้วก็โซดานะครับผม นี่มือนี้ผมได้เป็นตัวนี้มาครับบราวบาเล่นะครับผม นี่อู้ ขวดสวยมากเลยนะ ตัวนี้เป็นวิสกี้นะครับ สี่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้โอ้โหอ่า กินง่าย กินง่ายนะเพื่อนนะตัวนี้นะ อู้หอมนะครับผม ผมจะลองแบบ on the rock ก่อน นี่โอ้กินง่ายนะเพื่อนๆ หอมพร้อมนะครับนี่ ใส่ไปเลยซีอิ๊วขาวสามช้อน ผงปรุงรสหนึ่งช้อนครึ่ง อ่า น้ำตาลหนึ่งช้อน แล้วก็โรยงาขาวลงไปครับเพื่อนๆ แล้วก็ไข่ไก่ครับ ไข่ไก่สองฟองนะสำหรับเนื้อหมูหนึ่งกิโลครึ่งนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีโซดาหนึ่งขวดเลยนะครับเพื่อนๆนะ ใส่โซดาไปเลยหนึ่งขวดเลย นี่ สูตรนี้นับรองว่านุ่มแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ แล้วก็แซ่บนะครับผม อ่า เพราะว่าผมเฮ็ดกินประจำนะครับ สูตรนี้ อ่า สายจวดเท่า มือนี้ปาร์ตี้กับครอบครัวครับเพื่อนๆ นี่บรรยากาศเครื่องก็มีหลายอย่างครับ หมูกระทะนี่ที่หนึ่งเลย แล้วก็วิสกี้เฮาโอ้โหเอาไว้กินปีใหม่ฉลองปีใหม่กันนะครับนี่บราวบาเล่ครับเพื่อนๆ นี่กินง่ายกินหอมนะครับ หอมวานิลาหอม ไปครับ ชนแก้ว อุ้ยมีความสุขนะครับ เทศกาลแห่งความสุขอย่าลืมนะครับบราวบาเล่ครับเพื่อน ไปครับผม